โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอดรักขอบคุณมากที่พี่เข้ามาควงนางนองพร้อมกับเงินตาเป็นบ่จากดอลลาร์ก็พอไอ้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็พอใครกับ
โอ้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 อะเจ๊โอ้ยเดี๋ยวคอยซอยพยุงขึ้นเนาะไหวบ่
เอาแม่ขึ้นเนี่ย
เออเอาแม่
ตั้ งแต่เป็นเบาหวานมานี่กระดูกแม่พุ่นเหลือเกิน
เอาขึ้นเอาหนึ่งสองสามเออโอเคค่ะ
การเป็นกะลีนี่ก็กินเหล้าซุมืออีหลีเนาะ
การเป็นกะหรี่บาบาเสียเอาร่างกายในการที่ว่า แลกงานแลกเงินกับเขาแล้วเขาก็ต้องแลกหลายๆอย่างเนาะเจเนาะ
เมื่อวานที่เป็นการปลนเปื้อผู้ชาย เมื่อวานที่เป็นการปลนเปื้อเรา พี่น้องเอ้ยการเป็นกะลีมันเป็นความดีเด้ รีสอร์ทมาเคยเห็นกับย้อนอีปอดนี่ละผ้าคอยเห็น รถฟอร์จูเนอร์มาเคยขี่กับย้อนอีปอดนี่ละผ้าคอยขี่ พี่น้องคะ โรงแรมพุ่นแม่นอยู่ขอนแก่นบ่เคยเห็นจากเทียกับย้อนอีปอดนี่ละผ้าคอยเห็นนะ จังหวะได้มาเปิดร้านเจออนยาดอง
เจออน
เพคะ
อีปอบแต่มันผู้ใด
อีดังกาว
<laughs> บุคคลดังกล่าว
โนคะ
เนาะค่ะ
นางมือนี่ผู้ใดปรุงเรา
<laughs> จูลี่เองค่ะเจ
จูลี่ปรุงเรา
แมนได้สูตรพิเศษ
สูตรพิเศษแบบไหนอีเสียสีแดงๆมันคือเมากว่ามูหันไหม
โอ้ย โอ้ย บ่แม่นเสียกระทืบโล่งดิ
เฮว
เอา
มึงจะหันดากให้กล้อง ว่านาสิหาค่าโต
หันหน้ามาให้กล้องผีทองเอ็น
นั่งเรียกแขกให้แม่นะคะวันนี้แม่เปิดร้านวันนี้ถ้าใครได้ดิ้งหลายดิ้งแม่จะพาไปเที่ยวพัทยา
เจ้าอีหลีติเก
อีหลีแหละเนาะ
ว่าจะพาลงไปคอยน้ำเดือ
นางโลกแม่จะพาไปทำพาสปอร์ตด้วย
โอเคโอ้
เนาะ
นั่งก้มหน้าเศร้า ข้างเกยเขาเอาหำตั้งดินชาวบ้านเว้าให้ได้ยินหำอายปีนออกมาข้างหนึ่งลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ คนสวยครับคนสวยซอยซื้อลอตเตอรี่อายแน่คนสวยแหม ซอยยักใบสองใบนะครับลอตเตอรี่ครับ
อันไหนค่ะ
ขายลอตเตอรี่ครับ
เอาลอตเตอรี่
แมนจ้า
เอาว่าจะได้จะมัน ล่อขายถาม ซื้อเลขให้คอยตีดู
คอยขายเลขให้เจ้า
มันมีตัวใดแน่นี่
ลอตเตอรี่ เอาเลขดังมาเดี๋ยวนี้89เลขดัง
ฮะ
89ได้เลขดังเนี่ย
โอ้ย
พุ่นวัดเขาเจ้าซามาวัดดังทั้งพุ่น89งวดก่อนเพิ่นให้24บ่กลับ
เอาเดี๋ยว มันมีครูเท่าไหร่
อันไหน มีตัวมักอยู่บ่
เฮ้ย
มีหยังอ่ะ
ข่อยมีร้อยเดียว
เอา ร้อยเดียวก็ได้ใบเดียวมันก็ได้ใบเดียวตัวร้อยเดียวอันนี้เลขชุดเด้นี่เลขชุดเด้สองใบนี่
ข่อยมีร้อยเดียว แต่ว่าข่อยอยากได้ตัวนี้ไหม
อยากได้เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ให้ข่อยยืมจากร้อยนี้
เอา หัวตะออกมามือเศร้าเจ้าแรกเด้นี่เจ้าผู้ดีผู้งามเจ้าแรกสิให้ข่อยนี่สิให้ข่อยขายจังไดให้ยืมจังไดเงิน
คั นเจ้าว่าให้ข่อยยืมนี่
เป็นหยังล่ะ
เจ้าก็จะไม่ได้ขายเด้
เอา แล้วถ้าเที่ยข่อยให้เจ้ายืมเจ้าสีใส่ยามใดบัดนี้ ตาย
หากว่ามึงไง
ไปยังบ้านี่
สี่ใส่เดี๋ยวนี้แหละ
เอาให้ยืมสีใส่ปั๊บเลยบ่ได้
เออ
ตายซื่อๆ
แต่ว่าให้ข่อยยืมก้อนร้อยหนึ่ง
ยืมร้อยหนึ่งว่าติเดี๋ยวเบิ่งก่อนมีเงินบ่เนาะเป็นตาไห้อยู่บ่เนาะ
เอาจกเบิ้งดีๆ
ตายตาย
จกเบิ้งเงินตัว
มากับมามือแรกมาแหกมันสิมาให้เส้นมายืมเงินแม่นบ่วะ ยืมเงินยืมเงินร้อยหนึ่งเอาข่อยเหลือตนสัตว์จังไดเจ้าผู้ดีผู้งามเอาข่อยยืมร้อยหนึ่งคนสวยเอายืมร้อยหนึ่งเออยืมร้อยหนึ่ง
จกเบิ้งดีๆ ฮะ โอ้จะให้เขาร้อยหนึ่ง
แมนเจ้ามักตัวใดเจ้าเอาไปรวดร้อยหนึ่งข่อยให้
เจ้าให้เขายืมร้อยหนึ่ง
แมนเจ้าซื้อชุดสองใบแม่นวะ เอาไปสองใบข่อยให้ยืมร้อยหนึ่ง
โอ้ยผู้ผีเอ้ยเนาะจะแม่นสูอยู่ในโลกสมมุติคักซะเงินลอยสูกับว่าถือคืนหานมานำ
ป้าที่เป็นแต่งามแต่เล็กเจ้าไหม เว้ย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 
แง่งแม่มึงยังโดดแท้บัดนี้
โอ้ยมาซองมึงหักซองมึงเนียน
เอามางามคักเทเลขตัวนี้
งามมึงเนี่ยเจ้ายืมข่อยร้อยหนึ่งมันบ่
เออ
เจ้าซื้อลอตเตอรี่น้ำข่อยไปแล้วคู่หนึ่ง
เออ
เฮาเบิดกันไปนี่
เมื่อกันพอดี
เบิดนี่เนี่ยอันบ่เดี๋ยว
คนละร้อยพอดีมับ
เดี๋ยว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  เจ้ามีร้อยหนึ่ง ยืมข่อยไปร้อยหนึ่ง
แม่น
แล้วเจ้ามาซื้อลอตเตอรี่ข่อย200เฮาเบิดหนี้กันเออแม่นเนี่ย
แม่นตัวเนาะ
เบิดโอ้เบิดหนี้กันเอามันคุ้มค่าบ่วะ เอา เดี๋ยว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 ร้านนี้มีแต่คนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยอันนั้นซื้อว่าจังเด่น หัวหน้า
อะไร
นั่นเจ๊ใหญ่เสียแดงซื้อว่าจังเด่น
จะมาเอิญเจเจเด้โกแม่กะลีเด้นี่
โอ้คนสวย โอ้คนสวย
นั่นเจ้นั่นบอก
เออคนสวยปะ เสียหยัง
มองนั่นละมองเฮา
มองได้เงินบ่ว่าโอ
มักเลยเลขแท้ๆเด้นั่นน่ะ
้ เบิดร้านพวกเจ้ามีสำนีบ่หนึ่งเสือแดงสองเสือดำ
มาพี่มาพี่
ว่าทั้งบุญบ่
เอออีสุดไล่นี่นางลง
บ่
บักขายลอตเตอรี่มาพี่
ครับ
สูจะเบ้ากระโดนปะนั่น
ใหญ่
ปาด
ว้าเดี๋ยวจะเฝ้าเอ้ยครับ
ครับ
จักเบรกก่อน
ผมบ่กินเหล้าเลยแค่ผมกินแต่นมแหม
อัน
จะเข้าใจผิดค่ะ
นะ
อีนี่เอาไม้วางลง ห้ามจับไม่ หยุดอย่าเข้าใจผิด
ครับ
กินเอาเองไม่ได้รีดให้ไผ
เอาแต่โอ้
เพราะว่าเป็นเจอ่อนขายยาดอง
บ่
ซีมเบิงเบิดหนึ่ง
บ่
เนาะคะ
มีการซิมด้วย
ขายยาดองต้องลองเองค่ะว่า
เนาะคะ
โอ้สันดอกว่า
หันหน้ามาเบากันว่าจังไดกว่าพี่
เอ้ยครับคนสวยครับปาดคนอีหยังครับงามกระดอกกระเดียงามกระดักกระดอกกระดอกกระดอกกระเดียแท้งามสามโลกกระโลดปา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 ดงามหักงามเนี่ย
ค่ะ
เอาให้เฮ็ดหยัง
ตั้งแต่เกิดได้ไงแม่พ่อพี่ผู้ใดย่องกูว่ากูงามจากเที่ย
งามปานนี้ขอจากอย่างได้บ่
อย่าง
ไปขี่ใส่หน้านะเขาคือสิงามแท้ซะนี่
โว้ย จังไหนสิบ้าบาขี่กระเทยเป็นปุ๋ยแบบที่นี่
เอาจักเหลียวแต่ขี่เป็ดขี่ไก่ขี่อีเกียยังเป็นปุ๋ย
ขายหยังก่อค่ะ
ลอตเตอรี่ครับเลขดังมาพร้อมนี่
มีหอดเลขดัง
แมน
เอาจังสี่เจบา
บอก
นอกคะ
จังไหน ครับ
ลอตเตอรี่เจ้านี่เหลืออยู่18ใบ
ครับผม
เจนับแล้วนับแต่ชูยืนเบ้ากันยุพุนโดนๆพุละ
แมน
เป็นตุ๊กตาขายเลขให้แม่เนี่ย
บอกครับ
ตุ๊กตาน่ะนั่งเลยล่ะนั่งเลย
โอ้
นั่งเจ้ขายยาดองได้10โบกเจ้หยิบเมาเบิดแผงเลยมาต่อไป
ว้าอีหลีบอกครับ
อีหลีละเนาะ
ป้าจงกับผู้ดีผู้งามอีหลีตัวนี้แหม่
ว้ายปะตัวเบิดอำเภอบ้านไผ่กับเป็นเจ้าดีล่ะว่ามวนว่าถือหูเจ้
แมนบ่ ผู้ใดก็ว่าจังสั่นล่ะ
เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญนาง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ สู้กับนางซื่อๆสู้กับเอิญแขกเนี่ย
เฮาบ่แม่นเสียนนี่
เอื้อยคร
โอ๊ยมาแล้วเจ๊
ับ
เออ
เอื้อยครับ
บู ย มาเสียงอ่อนเป็นตาใบหน้าอยู่ในตู้กูเบิดแต่
เอื้อยครับบักลาหิวไหมครับเอื้อยครับเอื้อยครับ
ไว้ อย่ามาบ่ายนมเอีย
เป็นหยังคือบายบ่ได้ครับเอื้อยครับ
อย่ามาบ่ายนมเอียได้บ่ายบ่ได้
ข้างนั้นเป็นนมปลอม
เป็นหยังคือบายบ่ได้ครับ
ทางนี้นมจริง
โอ้ย เอาไม้อีนี่ไปเสี่ยงให้กูดู
เอื้อยครับเป็นหยังคือบ่ายบ่ได้ครับเอื้อย
ค่อยกูสิแข็ง เลยบ่ขังซ้ำงุกกู ย้อนอีจุกผู้เดียวนี่ล่ะโลด เสียงแหบๆละ
ว่าจังนะครับเอื้อย
ไม่หยังก่อลูกวิ่งอย่ามาลูบขาได้ฮือขาประจำเนาะ ไปจากไหนก่อ
หิวเข่าวครับ
หิวเขา
บักลาหิวเข่าวไหมครับ
หิวข้าว
แมนครับ
แมนครับ
กินอีกแล้วตี หิวข้าว
แมนครับ
ผัดกะเพรามือบ้านนี่สมๆมึงบ่กินเบิดตี
มันเผ็ด
ขออนุญาตสร้างความได้บ่
ว่าจังไดครับ
ขั้นหิวข้าวนะเนาะ
ครับ
สร้างความในเด้
ครับ
ครับ
อยายสะพัดกินผู้เดียวหลายผัดกะเพราลูกซีนนะกูก็หิวอยู่ สร้างความไปหาผู้ดังกล่าวผู้ขับรถสีขาว
ผู้ใดเนาะบัดนี้
สิมาให้กูกินแกงโค้งไก่ใส่ผักขี้เหล็กนะ ขอถามเนี่ย หัวหาแม่งบอก กูขอถามไม่ถอดกูมาอยู่สำนักงานนี่3 มือนี่กูไม่เคยเห็นหมูเลย กูเห็นแต่โค้งไก่ ถ้าเจะของผัดกะเพราหมูสับกินที่แตกพูดอยู่ก่อไผ่กับไม่ใช่แหลวพุ่นแหม่ ไม่ใช่แหลวยางสีเซ่แล้วไม่ใช่แหลวยางสีเซ่แล้วเอิญไม่ใช่แหลวไปรี่กินผัดกะเพราหมูอยู่ก่อไผ่
ผู้ใดผู้ใด
ผลสุดท้ายแล้วเป็นหยังบัดนี้
บักดังกาว เอียงขอลูกเอาไม่ก็หนึ่ง
บักลาหิวเข่าไหมแม่
บักลาหิวข่าว ภาษาว่าหิวข่าว สาวล่างมงยังจังเลี้ยงได้เลยกินเลยล่ะสั่งเลยสั่งอยากกินยังสั่ง
เอ้าเพื่อนไม่ได้ใส่เพื่อน มานี่เพื่อนเขาสีแนะนำให้หูจักเพื่อน
อ่ะ
อันนี้นะเจอ่อนคนสว
ตายว่าบันนี้เจออนสิบ่
ย
โดนหักเลยเด้บันนี้
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ปาด
อันนั้น เจจุลี อีกคนอีกคนสายเปย์ได้เพื่อน เงาเอาเงาเอา ฟองเบียร์ฟองเบียร์พวกตัวหิวเขาป่ะเพื่อน ไปไปนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอ่อนสีเลี้ยง
เดี๋ยว
ครับ
ไผ่นี่
มูตัว
มาอย่าง
มาหิวเขา
ไม่
เขาหิวเขาเนาะ เจครับ
โอ้ยลูกขากูอีกแล้ว
โอ้ยเจครับ
หิวข่าว
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7ละ
ครับ
ขั้นหิวก็ไปนั่งโต๊ะ อยากกินหยังสั่งเลย มึงเบิ่งเมนูเขาด้วยพุ่น ลาบขมต้มเผ็ด เกิดได้ใจมากกูเคยหาก็เห็นเมนูลาบขมต้มเผ็ดกูเคยเห็นแต่เมนูลาบขมต้มแซ่บ
ไปเพื่อนๆจัดเต็มจัดเต็ม
สั่งเลยล่ะเสียร้องไห้ ข้าวเหนียวแกงถุงกินกินเลย
ไปเพื่อนอยากกินยังสั่งเอาสั่งเอาเพื่อน
มึงอยากกิน
สั่งหลายๆสั่งหลายๆ
เจ๊คะ
มึงอยากกิน
เจอ่อนยาดองคะ สิบ่ได้เปลี่ยนซื้อร้านบอกคะ
สิหายเปลี่ยนเป็นหยัง
เจอ่อนโสเจง
กูสิเศร้าเปิดร้านยาดองแล้วสิตั้งมูลนิธิ
มูลนิธิหยังคะ
เจอ่อนเพื่อน้องนี่ ป้ากูอ่อนซ่อนเด็กเสิร์ฟด้วยเนาะ
เจอ่อนเพื่อนน้อง
เมียมึงหัวคอมาเลือนครับเนี่ยปะ
แม่ค้าครับ
จ้า
สั่งกับเขาวแนะครับ
เอาอีหยังละอาย
ตาคือแป๋วแท้เนาะเนาะ
สวยบอ
กะสวยอยู่นั่นล่ะ ว่าแต่แม่ค้าไปจังหนัง คือยิ้มแบบอมทุกข์เธอเดี๋ยวนี้ คือได้ยินข่าวว่าผู้เบา ไปแต่งงานใหม่สันบ่
แมนจ้าอาย
บ่เป็นอย่างดอกนางหลา ถ้าเขาน่ะไปแต่งงานน่ะ กระทำใจโลดมันบ่แม่นของเฮาแต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ขอสั่งกับเขาวก่อน
จ้าอ้าย
นั่นล่ะตามนั่นล่ะเมนูเก่านั่นล่ะเรื่องล่ะเด้อ
สั่งเร็วๆสั่งเร็วๆบากอาลีกำลังเปิด
น้ำตาล
จ้าอ้าย
ถ้าหากว่าเขาบ่หักน่ะบ่เป็นหยังดอกน้องลา ปล่อยเขาไปซะ เขาคงบ่เป็นขาดครูเฮาแต่ว่าก็ยังมีคนข้างๆอยู่เด้
ผู้นั้นคือผู้ใดเนาะจ้า
เว้าให้ฟังได้บ่เป็นอย่างน้อน้องคือเศร้าแท้ นั่งคอตกแต่แสหัวใจเป็นแผล สั่นบ่
บ่มีหยังดอกอายขอบคุณหลายๆแต่น้ำตาคอจากผู้ชายบ่หูจากพอที่น้องคือตาว่าเขาสิดี
อายเข้าใจอยู่ละแต่น้ำตาบอกคือคำเว้า ได้ข่าวบอกกินฮอดเขาย้อนผู้บ่าวลูกชายเศรษฐี
อายเอ๋ยน้องขอโทษอีหล
บ่เป็นอย่างดอก
ี ถ้าเลือกอายฮักแต่กี้บ่เป็นจังสีดอกตีหัวใจ
โอ้สิเริ่มใหม่ ได้บ่ คิดว่า เงยหน้าขึ้นมา อายสิเช็ดน้ำตาให้
สิบ่ตีอยู่บ่คนที่มี เปลวหัวใจ
ลานางเอ๋ยเจ้าอย่าไปคิดอย่างละอาย หูบ่ว่าหัวใจอายให้อภัยน้องทุกเวลา
อายเอ๋ยน้องโทษเด้อหัวใจ ผ่านมาบ่แนมเห็นอายบ่มีความหมายอยู่ในสายตา
บ่เป็นอย่างดอกบอกหัวใจของอายนี่นะ มันเจ็บจนชาก็ขอว่าหากเจ้าแห่งลาย
น้องก็พ่อหู ตอนนั้นน้องตาบอดไป สิลองถามหัวใจ พอสิเริ่มไม่ได้ บ่
น้ำตาล
จ้าอ้าย
คนที่เป็นแฟนเก่าคนนี้ ยังเกิดหอดยังเป็นห่วงเสมอ เริ่มใหม่กับอายเนาะน้องหลาเนาะ โอ้สิเริ่มใหม่ ได้บ่ คิดว่า เงยหน้าขึ้นมา อายสิเช็ดน้ำตาให้ ลานางเอ๋ยเจ้าอย่าไปคิดอย่างไร หูบ่ว่าหัวใจอายให้อภัยน้องทุกเวลา
อายเอ๋ยขอโทษเธอหัวใจ ผ่านมาบ่แนมเห็นอายบ่มีความหมายอยู่ในสายตา
บ่เป็นอย่างดอกบอกหัวใจของอายนี่นา มันเจ็บจนชาก็ขอบว่าหากเจ้าแหงหลาย
น้องก็พอหูตอนนั้นน้องตาบอดไป สิลองทำหัวใจ พอสิเริ่มไม่ได้ บ่
เจ้าลองทำหัวใจ พอสิเริ่มใหม่ ได้ บ่ แฟนเก่าคนนี้ ยังหักและก็ยังเป็นห่วงน้องลาเสมอ เริ่มต้นกันใหม่เนาะน้องลาเนาะ
จ้าอ้าย